ชัยสุริยะ ลูกกล่าว กล่าวว่าผู้หญิงนั่นคือตัวบาป เพราะว่าอะไรล่ะลูก
เพราะผู้หญิง เปรียบเสมือนฐานชนิดหนึ่ง ที่ผู้ชาย สามารถนำอะไร มาวางไว้บนฐานนี้ก็ได้
ไอ้ มีอีกหลายข้อ
มีความคิดเห็นว่ายังไง
หลายข้อมากๆโอ้โหผู้หญิงนี่ตัวบาปแท้ๆของฉันอยู่ข้างพระองค์ท่าน
ไหนว่ามาสิ
ผู้หญิงนี่ตัวบาปยังไง เพราะผู้หญิงทำให้เราเหนื่อย ผู้หญิงทำให้เราเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งเสียสุขภาพด้วย เสียสุขภาพเป็นยังไง ดูไอ้นุ่น นั่งจิบลิโพแล้วไอ้หน้ามืด เมื่อคืนไปไหนมาละมึงอะ ขับรถทั้งคืนเลยทีเนี่ย
หม่อมฉันคิดว่าผู้หญิงนี่ตัวบาปของจริงไหมค่ะ
นี่คนที่เขารู้จริง
บาปยังไง
ไหนจะขับรถไปหาไกลก็ไกล
นั่น
แต่ก็อยากไปเพราะใจมันอยากไป
นั่น นี่
พอไปถึงแม่งหลอกเสือกไม่อยู่
แม่
และจะประจานตัวเองกันทำไมเนี่ยไอ้นักสตรีน
มึงบ้าเปล่ากว่าก่อนจะได้เหนื่อยกับมันนั่นเสียเงินเสียทองตั้งเยอะแยะ
ความคิดมีแค่นี้ใช่ไหม
มีเท่านี้แหละ
นี่แหละ
ไปเลยไปให้ไกลๆเลยทั้งคู่เลย
นี่ขนาดช่วยนะเนี่ย
ไป
ไป ไปแม่ลูกเขาคุยกัน
ริวจะไม่ยุ่ง
ชัยสุริยะ ลูกฟังแม่ ผู้หญิง ที่เขาเรียกว่าตัวบาป นั่นก็คือผู้หญิง ที่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง แล้วคิด ที่จะทำลายลูกในท้องของตัวเอง นั่นแหละลูก เขาเรียกว่าผู้หญิงบาป แต่แม่อยากจะบอกให้ลูกรู้เอาไว้ ว่าผู้หญิง ไม่ได้เหมือนกับทุกคนไป แม่ดารานีคนนี้ เมื่อรู้ว่าลูก กำลังจะมาเกิดในท้อง แม่นี่ก็แสนจะดีใจ แม่เฝ้าอุ้มท้องมาถึงเก้าเดือน จะลำบากสักนิด แม่ก็ไม่เคยบ่น จนลูกของแม่นั้นคลอดออกมา แม่เฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง กลัวว่าลูกของแม่นั้นจะเกิดอันตราย เพราะว่าลูก เปรียบเสมือนดวงใจของแม่ แต่ถ้าในเมื่อลูก ยังคิดว่าผู้หญิงนั่นคือตัวบาป ลูกก็คือไอ้ตัวกรรม ที่อาศัยทางบาปแม่มาเกิด
เสด็จแม่